สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กรมธุรกิจพลังงานจะทำร่างแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. 2567 ถึงปี พ.ศ. 2580 หรือ Oil Plan 2024 หนึ่งในแผนพลังงานชาติที่ประกอบด้วยแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า แผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติ แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง แผนปฏิบัติการด้านพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก และแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์พลังงานนายประเสริฐ ศรีสุประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงานระบุว่าทิศทางความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงโลกที่มีแนวโน้มลดลงในระยะเวลาไม่เกิน 10 ปีข้างหน้าที่ส่งผลให้ Oil Peak Demand ของประเทศไม่เกินปี พ.ศ. 2573 แต่น้ำมันยังคงเป็นเชื้อเพลิงหลักโดยเฉพาะในภาคขนส่งจึงได้วางกรอบการบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงภายใต้วิสัยทัศน์ก้าวสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานด้วยความมั่นคงและยกระดับธุรกิจพลังงานเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ด้านนายสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเปิดเผยว่าแผน Oil Plan 2024 นอกจากจะมีการปรับลดชนิดน้ำมันที่จำหน่ายในประเทศลงโดยน้ำมันดีเซลจะกำหนดให้ไบโอดีเซล B7 และให้ดีเซล B20 เป็นน้ำมันทางเลือกและจะสนับสนุนให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ไปใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนโดยจะเริ่มเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ระหว่างปี 2578 ถึงปี 2580 ส่วนน้ำมันเบนซินอยู่ระหว่างกำหนดว่าให้น้ำมันชนิดใดเป็นน้ำมันพื้นฐานระหว่างแก๊สโซฮอล์ 95 กับแก๊สโซฮอล์ E20 และแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ E10 นอกจากแผน Oil Plan 2024 จะเพิ่มสัดส่วนการขนส่งน้ำมันทางท่อเป็น 45% ในปี 2570 และเป็น 55% ในปี 2580 และมุ่งเน้นการสำรองน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ในประเทศให้ได้ 90 วันตามนโยบายรัฐบาลหรือประมาณ 14,310 ล้านลิตร สำหรับสาระสำคัญของแผน Oil Plan 2024 ทั้ง 4 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านการบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มความมั่นคงกรมธุรกิจพลังงานได้วางแผนทบทวนรูปแบบและอัตราสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงให้มีความเหมาะสมรวมถึงจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงให้เพียงพอต่อความต้องการและเพิ่มขีดความสามารถในการรับมือกับภาวะวิกฤตด้านน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศ 2. ด้านการบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงในภาคขนส่งเพื่อบริหารจัดการอุปทานน้ำมันเชื้อเพลิงในภาคขนส่งให้สอดคล้องกับความต้องการใช้มีแนวโน้มลดลงบนเงื่อนไขที่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะไม่สามารถอุดหนุนราคาได้ในอนาคตมีราคาเหมาะสมและสนับสนุนเป้าหมายการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศจึงได้กำหนดแนวทางดำเนินการดังนี้ภาคขนส่งทางบกปรับลดน้ำมันชนิดกลุ่มดีเซลและกำหนดให้มีเบนซินฐานที่เหมาะสมกับประเทศนอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมด้านกฎหมายและมาตรฐานเพื่อกำกับดูแลคุณภาพและความปลอดภัยของการนำเชื้อเพลิงไฮโดรเจนมาใช้ในภาคขนส่งที่คาดว่าจะพร้อมใช้เชิงพาณิชย์ในอนาคต ขณะที่ภาคขนส่งทางอากาศส่งเสริมการผลิตและการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคการบินมุ่งใช้ศักยภาพวัตถุดิบจากในประเทศเช่นน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วน้ำมันปาล์มดิบเอทานอลคาดว่าจะสามารถเสนอให้เริ่มมีสัดส่วนการผสมเชื้อเพลิงอากาศยานที่ 1% ในปี 2569 และภาคขนส่งทางน้ำส่งเสริมการผลิตและจำหน่ายเชื้อเพลิงทดแทนสำหรับเรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ 3. ด้านการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านการผลิตและขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงกรมธุรกิจพลังงานได้วางแนวทางปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงประกอบด้วยการกำกับดูแลการผลิตน้ำมันสำเร็จรูปของโรงกลั่นน้ำมันการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการคลังน้ำมันผลักดันการขนส่งน้ำมันทางท่ออย่างเต็มประสิทธิภาพและส่งเสริมการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง 4. ด้านการส่งเสริมธุรกิจใหม่ในอนาคตเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานน้ำมันเชื้อเพลิงให้สามารถปรับตัวจากการเปลี่ยนผ่านพลังงานและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศกรมธุรกิจพลังงานได้จัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจใหม่สำหรับขับเคลื่อนในระดับนโยบายประเทศประกอบด้วยธุรกิจปิโตรเคมีพลาสติกชีวภาพเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องอาทิดีเซลชีวภาพสังเคราะห์และน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าชีวภาพพร้อมเสนอกลไกการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการลงทุนอย่างเป็นรูปธรรมภายในปี 2570 โดยภาพรวมผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินการตามแผน Oil Plan 2024 คาดว่าในมิติเศรษฐกิจจะมีเม็ดเงินลงทุนกว่า 113,000 ล้านบาทสามารถช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตไบโอดีเซลและเอทานอลกว่า 71,000 ล้านบาทต่อปีและช่วยประหยัดเงินตราต่างประเทศจากการนำเข้าน้ำมันดิบได้ 59,000 ล้านบาทต่อปีส่วนทางด้านมิติสังคมนั้นจะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร 41,500 ล้านบาทต่อปีและในมิติด้านสิ่งแวดล้อมจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 7.1 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีเทียบเท่ากับการปลูกป่าโกงกางขนาด 2.6 ล้านไร่ต่อปี